พอได้ยินเสียงเขาทะเลาะวิวาทกัน ได้รู้ได้เห็นก็ เกิดความอยากได้ยินอยาก ได้เห็นเขาทะเลาะวิวาทกันก็รีบไปสถานที่นั้น เพราะว่า ตัวเองพอใจ มันพอใจอะไรพอใจ ที่จะได้วิบากผลคือการ ได้ยิน เสียงซึ่งไม่น่าชอบใจนะ มันเป็นเสียงหยาบคายเผ็ดร้อนขัดข้องตัดเสียซึ่งความรัก หาได้ฟังเสียงที่น่าชอบใจไม่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นวิบากที่ไม่ดีดูละคร ทางทีวีอะไรอย่างนี้ จะชอบตอนที่ พูดจาว่ากันระหว่าง ในตัวละครนั่นแหละ ก็ชอบสนุกสนานกันไปมีการว่าการพูดเสียดสีพูดคำหยาบหรือพูดประชดประชัน ย้อนกันอะไรกันอย่างนั้นก็ชอบหรือว่าบางทีก็ในการประชุมสภา ที่เขา ฝ่ายตรงข้ามกันนะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลอะไรเขาว่ากันก็ชอบ มันสะใจดีอะไรอย่างนั้น บางทีก็อาจจะ ชอบเรื่องที่มันคือเป็นเรื่องหยาบนะชอบไปอ่านหนังสือหยาบคาย อะไรอย่างนั้น อันนี้ก็ความเป็นไปแห่งผรุสวาจาที่เขาจะ ให้วิบากอย่างนั้น มันเป็นเรื่องแปลกแต่ก็จริงบางทีก็ไม่ได้ ตั้งใจจะได้ยินนะแต่มันก็ต้องได้ยินหนีไปไม่พ้น บางทีไปพูดกันนี่แหละ ธรรมดาธรรมดาเนี่ยแต่พอวิบากมันจะเกิดเนี่ย มันก็ กลายเป็นโกรธแล้วก็พูดคำ ไม่น่าฟังไม่น่ารัก เข้าหากันบางทีอาจจะเป็นสามีภรรยาพี่น้อง พ่อแม่ลูกอะไรนี่ก็ทำได้ หรือบางบ้านในปกติเลยจะพูดคำหยาบเข้าหากัน มันก็นั่นแหละวิบากมันส่งผล เพราะฉะนั้นก็ต้องแก้ไขวิบากอันนี้ เสียตั้งแต่ ตอนที่เราได้มีปัญญารู้นี่แหละอย่าไป พูดคำหยาบคาย โดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยจะชอบนิยมกันมาก เพราะนั้นญาติมารดาบิดาก็ต้อง บอกวิธี ที่จะระงับการ พูดคำหยาบคาย และก็พูดอย่างอื่นๆด้วย โดยการชี้แจงโทษของ กรรมและผลกรรมแล้วก็ฝึกให้เป็นคนพูดจาอ่อนหวานน่าฟังซึ่งก็ เราก็ชอบอยู่แล้วนะจริงๆนะไม่มีใครไม่ชอบหรอก ชอบคำไพเราะอ่อนหวานเราอยากได้ฟังเราก็ต้องพูดคำนั้นออกไป บางทีมันก็เป็นเรื่อง ที่วิบากส่งเช่นพวก แสดงตลกเนี่ยชอบพูดคำหยาบ พูดคำไม่จริงพูด คำส่อเสียดพูดคำเพ้อเจ้อเนี่ยเราชอบหมดเลยนะ เอาหัวเราะเข้าว่า ให้เขาตัวนักแสดง ละครตลกเรื่องตลกเหล่านั้นก็ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังก่อกรรมให้กับตัวเอง แล้วก็ทำให้คนอื่น มาเพลิดเพลินยินดีในสิ่งที่เป็นอกุศลด้วย ต่อไปคำว่าอนาเทยะ วาจาสังวัตนิโกหมายความว่า ย่อมยังคำที่ไม่ควรยึดถือให้เป็นไป ถึงความเป็นผู้ที่จะถูกค้านว่าเพราะเหตุไรท่านจึงพูดใครจะเชื่อคำท่านนี้ชื่อว่าเป็นทางแห่งสัมผัปปราปะคือถ้อยคำเพ้อเจ้อ ถ้อยคำเพ้อเจ้อนี่ ก็มีที่ท่านกำหนดไว้ คือเจตนาของเราอะนะ ถ้อยคำนั้นนะมันไม่เป็นสาระประโยชน์ แต่เราก็จะ พูดให้เป็นสาระประโยชน์นะคือตั้งใจจะให้เป็นสาระประโยชน์ แล้วผู้อื่นฟังแล้วเขาเชื่อ ว่าเป็นสาระประโยชน์แต่จริงๆมันไม่เป็นหรอก เช่น หรือพูดเรื่องรามเกียรติ์ เรื่องนางสีดา ถูกทศกัณฐ์ลักพาไปพระรามต้องไปรบไปอะไรต่างๆเนี่ย แล้วมันเกิดผลอะไรอ่ะ เกิดผลคือคนเขามาเชื่อคำของเราเนี่ยคำมันก็เพ้อเจ้อไม่มีประโยชน์ไม่มี สาระอะไรที่จะถือเอาได้นะ แล้วก็ มีผลกับตัวผู้พูดคือเนี่ย พอมาเกิดเป็นมนุษย์นะ ก็ทำให้พูดอะไรแล้วมีคนเขาค้านนี่ขนาดเป็นเศษกรรมนะกรรมที่เหลือนิดๆหน่อยๆว่าใครจะมาเชื่อคำท่านไม่มีใครก็เชื่อพูดอย่างไรก็ตามเนี่ย แม้อาจจะพูดคำจริงเนี่ย ก็จะถูกคัดค้านไม่มีใคร เขา ยอมรับนับถือ เขาก็จะบอกว่าพูดคำอะไรอย่างนี้ คำของท่านนี่ ไม่มี ใครเขารับรองไม่มีใครเขาเชื่อถือ ผลแห่ง การที่เราพูดไปอย่างนั้น เราก็เป็นคน ที่ สังคมก็รังเกียจนะคือคนเขาไม่อยากจะฟังคำพูดของเรา นี่ก็น่ากลัวมากเพราะคำเพ้อเจ้อเนี่ยเราชอบพูดกัน แล้วมันยัง ให้เราไปกำเนิดในนรกเปรตสัตว์เดรัจฉานอะไรอย่างนี้ได้ ก็น่าหวาดสะดุ้งอยู่ แล้วทำยังไงล่ะก็ควรจะพูดคำที่เป็นประโยชน์คือมันเป็นจริงมีเหตุมีผลประกอบด้วยเมตตา เป็นคำสุภาษิตส่วนใหญ่ก็เป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเราควรจะหัดพูดนะ พูดเรื่องกรรมเรื่องผลกรรมเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอะไรพวกนี้ซึ่งเป็นคำจริงแล้วก็เจตนาก็ จะให้ประโยชน์แก่เขาด้วยความเมตตากรุณาต่อผู้ฟังนั้น ต่อไปดื่มสุราแล้วได้ผล อะไรเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ อุมมัตตกะสังวัตตนิโกโหติแปลว่าย่อมยังความเป็นบ้าให้เป็นไป จริงอยู่มนุษย์เป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านหรือเป็นใบ้เพราะการดื่มสุรานั้น นี้เป็นวิบากเครื่องไหลออกแห่งสุราปานะ ก็จบอรรถกถาสัมภละหุสสูตร เราเห็นมนุษย์ที่เป็นบ้าในบางทีก็อาจจะมีอยู่ใน ครอบครัววงศกุลของเราก็ได้ นะไม่น่าเป็นก็เป็นคือจิตเขาฟุ้งซ่านไป หรือว่าเป็นใบ้ด้วยนะ มนุษย์เป็นบ้ามีจิตฟุ้งซ่านหรือเป็นใบ้เพราะการดื่มสุรานั้น เป็นใบ้นี่ยิ่งหนักเข้าไปอีกเลย เป็นบ้า ก็หนักนะ จิตมันคิดอะไรเปะปะ ไม่สามารถจะมีเหตุมีผลหรือไปตรงกับความเป็นจริงได้ เราทั้งหลายก็คงจะ เห็นคนบ้า ที่ป่วยจริงๆนะ ตามโรงพยาบาลหรือบางทีก็อาจจะเห็นเดินอยู่ตามถนน เที่ยวเก็บของอะไรตาอะไรไปเปะปะไป แต่งตัว สกปรกมีหนวดมีเคราอะไรอย่างเนี้ย มันน่าสลดสังเวชใจ ญาติพี่น้องก็ไม่มาดูแลเอื้อเฟื้อเกื้อกูลแล้วเพราะว่าตัวเองเป็นบ้า อันนี้เป็นเพราะเหตุแห่งการดื่มสุรา ปานะน้ำสุรานี่เอง และยิ่งทุกวันนี้ยิ่งมีปัญหามาก คือมันมี ยาเมาหลายหลายอย่างยาบ้ายาอียาอะไรเนี่ยก็นิยมกัน บริโภคกันเสพกันใช้กัน โดยอันนี้มันทำให้มึนเมาไป ราคาก็แพงด้วยนะ ก็น่าจะเป็นผลของการดื่มสุราในชาติก่อนๆไว้มาเนียมเลยชอบเมา ชอบเมาให้เป็นบ้าเป็นบ้องเป็นอะไรไป หรือบางทีก็ทำเหตุไว้ในชาตินี้แหละนะ เอาของเมาๆใส่ให้ตัวเรา แล้วอกุศลจิตมันก็เกิดสิ โลภะโทสะโมหะมันก็เกิด เนี่ย แล้วทีนี้ มันก็จะเป็นเหตุให้ส่งผลคือไปเกิดในกำเนิดสัตว์นรกเป็นต้น เกิดมาเป็นมนุษย์ก็อาจจะบ้าอีก หรือเป็นใบ้อีก หรือจิตมันฟุ้งซ่าน คนกินเหล้าเนี่ยจิตมันไม่ปกตินะ จิตมันจะ ฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆแล้วก็เดี๋ยวก็เกิดโลภเกิดโกรธ อยู่อย่างเงี้ยสลับกันไปเพราะว่า จิตที่ฟุ้งซ่านไปเนี่ยมันเป็นโมหะ เป็นโมหะเป็นมูลนะมีโมหะเป็นหลัก แต่ฟุ้งซ่านแบบคนธรรมดาก็เบาหน่อยไม่เป็นไรเพราะเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ก็ต้องฟุ้งซ่าน แต่ถ้าฟุ้งซ่านแบบคนบ้าเนี่ยมันก็จะหนักเพราะว่าบางทีก็จะพูดคนเดียว สร้างเรื่องราวขึ้นมาพอคิดอะไรก็เชื่อว่าเป็นจริงนะ คิดเวลาเป็นคนขับรถก็ขับรถไป คิดเวลาเป็น ตำรวจก็จะทำเป็นตำรวจคิดเวลาเป็นทหารก็ทำเป็นทหาร มันจะเป็นไปเลย ฟุ้งซ่านไปหมด ก็ทำให้กุศลจิตเกิดยาก คนที่เรียกว่าเป็นบ้าหรือว่ามีจิตฟุ้งซ่าน แล้วเป็นปัญหากับสังคม เพราะอะไรล่ะ เพราะว่า สังคมก็ ต้องหวาดสะดุ้งกลัว ถ้าบ้าแบบไม่ทำร้ายก็ดีแต่ถ้าบ้าแบบ ทำร้ายอาละวาดเขา มันก็ลำบากและอยู่ลำบาก ก็ต้องไปรักษา ก็แบบว่า ในลักษณะที่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงจะไม่ค่อยเมตตากรุณา ถ้าเราป่วยเป็นโรคอื่นเนี่ยเขายังอยากจะเมตตากรุณา มาดูแลมาเยี่ยมมาอะไร มาช่วยเหลือเกื้อกูลนะแต่พอเป็นบ้าเนี่ย มันพูดก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วจำกันไม่ได้แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เข้าไม่ถึงกันน่ะก็จะไม่ค่อยนั่นนะคือจะไม่ค่อยมา เยี่ยมมาเมตตากรุณาแล้วบางทีก็จะตำหนิติเตียน ในลักษณะที่ ดูหมิ่นซะด้วยแทนที่จะสงสารกันเนี่ยบางทีมันก็ กลายเป็นเรื่องสมน้ำหน้ากันไปหรือว่า เป็นเรื่องน่ารังเกียจรุนแรงไป เพราะฉะนั้น ในวัฏสงสารนี้มันมีทุกข์มากมายเหลือเกินที่เราทั้งหลาย ได้เห็นหรือเราต้องได้รับผลวิบากซึ่งเราก็ไม่มีใครอยากได้รับแต่มันเป็นอนัตตาจริงๆกรรมและวิบากเนี่ยมันเป็นสภาพของอนัตตา พอกรรมมันทำสำเร็จลงมันก็ต้องส่งผลไปตามนั้น ใครอยากจะได้หรือไม่ได้หรือไม่อยากได้มันก็ต้องได้ เราอยากได้ที่ไหนเล่า ไอ้วิบากที่ไม่ดีอ่ะ ไม่มีใครอยากได้หรอก แต่ว่ามันก็ต้องได้ ถ้าเรามีตัวตนมีอำนาจจริงก็ต้องไม่ให้ได้วิบากที่ไม่ดี ต้องให้ได้แต่วิบากที่ดีสิ เนี่ยเราจึงจะมีอำนาจจริง ทุกวันนี้ก็ไม่เห็นได้อะไรก็ได้ วิบากสลับกันไป ดีบ้างไม่ดีบ้าง เราก็ได้รับผลวิบากกันแบบนี้แหละ คือ ได้ยินเสียงที่ไม่ดีนะ ได้เห็นภาพที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้ นี่ก็เป็นผลของกรรมที่เราได้ทำเอาไว้แล้วในวัฏสงสารในอดีต แล้วมาปัจจุบันนี้ เราไม่รู้ก็ทำกันอีก หรือบางทีรู้นั่นแหละแต่ว่า มันขาดมัน อำนาจกิเลสมันแรงกว่า ก็ทำให้ทำผิดศีล ประพฤติผิด ได้ง่าย บางทีก็ไปคลุกคลีอยู่กับผู้ที่เขาผิดศีลกันอยู่ แล้วก็เลยคล้อยตามเข้าไป อย่างเช่นท่านทั้งหลายเนี่ย เขามาชวนท่านไปเที่ยวคาราโอเกะ ไปเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์อาบอบนวดต่างๆแล้วท่านก็ไป ไอ้ไปแบบนั้นน่ะ โอกาสที่ท่านจะ ทำอะไรผิดศีลดื่มน้ำเมาเสพยาบ้า พูดทุจริตพูดไม่จริงพูดส่อเสียดพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อ หรือประพฤติผิดทางกาย ทำได้หมดเลยนะ มันทำได้หมดอะ แต่เราก็ไม่รู้สึกตัวก็เที่ยวกันไป คาราโอเกะนี่เปิดกัน แทบจะเรียกว่า ไม่รู้จะ ไปเที่ยวร้านไหนไปเที่ยว สถาบันไหนดีแข่งขันกันบ้างอะไรกันบ้าง อย่างที่ทราบมาเนี่ยในประเทศญี่ปุ่นทุกอำเภอ จะมีสถานบันเทิงเริงรมย์สถานบริการทางเพศเหมือนกับพัดพงทุกอำเภอ ทุกอำเภอของประเทศญี่ปุ่น นี่เหลือความเจริญ ของประเทศที่พัฒนาแล้วซึ่งติดอันดับโลกญี่ปุ่นนี่ก็คง ไล่ๆครับอเมริกานั่นแหละเพราะเขาพยายามเลียนแบบอเมริกา แต่กลับปรากฏว่า ไอ้ทาง อกุศลก็เจริญดีเหมือนกัน ของเรามีพัดพง อยู่แห่งเดียวในกรุงเทพของเขามีทุกอำเภอเลย แต่อาจจะมีใครคิดขึ้นมามันต้องขยายออกไปตามต่างจังหวัดต่างๆเพื่อที่จะทำให้เศรษฐกิจดีก็อาจจะมีคนคิด เพราะฉะนั้นเรื่อง เหล่านี้เนี่ย ก็น่า สลดสังเวชเหมือนกันว่าคนเรายิ่งโง่ลงไปโง่ลงไป นะทำอะไรก็เพื่อ ขุดหลุมฝังศพตัวเองอ่ะขุดหลุมนรกตัวเองไม่ใช่ขุดหลุมฝังศพอ่ะ ขุดหลุมนรกตัวเองขุดหลุม เปรตอสุรกาย ให้แก่ตัวเองนะ แล้วโง่กันตลอดศกเลย ทุกเรื่องไป นะไม่ค่อยทำอะไรด้วยความฉลาด แม้แต่กินอาหาร บริโภคอาหารเนี่ย ก็บริโภคไม่เป็น บริโภคในลักษณะที่ ทำให้เรามัวเมาใน รสอาหารแล้วก็เกิดโรคต่างๆไม่ได้ช่วยสร้างภูมิต้านทาน อันนี้ก็เป็นเรื่อง ดูเหมือนมันจะเป็น ความทันสมัยของโลก โลกเรา มันมีตัณหาวิจิตนะตัณหามัน หลายหลากพิสดารมากมันก็สร้างอะไรขึ้นมาพิสดาร มากมายเหลือเกินปัญญาไม่ค่อยวิจิตรนะปัญญาไม่ค่อยเฉียบแหลมไม่ค่อยเลิศเพราะนั้นการดำเนินชีวิต ของคนในโลกนี้ ดูแล้วมันอยู่กับอกุศลกรรมบทอยู่กับอกุศลมูล โลภโกรธหลงเนี่ย เป็นหลักของชีวิตเลย ทั้งหญิงทั้งชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ทั้งแก่ ความทุกข์มันก็เจริญมากขึ้นเนี่ย ความสุขมันจะเจริญไปได้ยังไง เพราะฉะนั้นใครก็ตามเนี่ยที่สลดสังเวชในความทุกข์ในภัยของเพื่อนมนุษย์ที่เห็นกันอยู่ ก็ควรมารักษาอุโบสถศีล รักษาศีลห้า รักษาศีลแปดก่อนก็ยังได้ไม่เอาอุโบสถนะรักษาศีลห้าศีลแปดแล้วก็เพิ่มเป็นอุโบสถ ตามกำลังของเรา ถ้ามันยังไม่บริสุทธิ์มันยังด่างยังพร้อยยังขาดทะลุก็ทำใหม่ ขอให้ตั้งใจทำไปเถอะ มันไม่ใช่ทำปุ๊บแล้วมันจะต้องดีเลิศปั๊บมันไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าเริ่มทำไปทำไปมันก็จะดีไปเรื่อยๆอย่างนี้ ก็เป็นเรื่องที่ ท่านทั้งหลาย ควรจะได้นำพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไป พิจารณาให้เกิดปัญญาเห็นแจ่มแจ้ง แก่ชีวิตของท่านเอง ต่อไปเป็นอังคุตตรนิกายทัศกนิบาตสักกสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ นิโครธารามใกล้กรุงกบิลพัสสักกะชนบทครั้งนั้นแลอุบาสกชาว สักกะชนบทเป็นอันมากได้เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงที่ประทับในวันอุโบสถ ถวายอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสถามอุบาสกชาวสักกะชนบทว่าดูก่อนอุบาสก ชาวสักกะชนบททั้งหลาย ท่านทั้งหลายย่อมรักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8และหรือ อุบาสกชาวสักกะชนบทเหล่านั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บางคราวข้าพระองค์ทั้งหลายย่อมรักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8บางคราวไม่ได้รักษาพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ไม่เป็นลาภของท่านทั้งหลายเสียแล้ว ท่านทั้งหลายไม่ได้ดีเสียแล้ว ที่ท่านทั้งหลายเมื่อชีวิตมีภัย เพราะความโศกมีภัยเพราะความตายอยู่อย่างนี้ บางคราวก็รักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8บางคราวก็ไม่ได้รักษา ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน คือท่านทั้งหลายจะเข้าใจอย่างไรนะ บุรุษในโลกนี้ พึงยังทรัพย์กึ่งกหาปณะก็มากนะ คิดเป็นเงินไทยก็น่าจะ 2,000 บาทอะไรอย่างนั้นนะ บุรุษในโลกนี้พึงยังทรัพย์กึ่งกหาปณะให้เกิดขึ้นทุกๆวัน ด้วยการงานอันชอบโดยไม่แตะต้องอกุศลเลย สมควรจะกล่าวได้หรือไม่ว่าเป็นบุรุษฉลาดสมบูรณ์ด้วยความมัน อุบาสกตอบว่าสมควรกล่าวได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษในโลกนี้พึงยังทรัพย์กหาปณะหนึ่ง ให้เกิดขึ้นทุกๆวันนะครั้งแรกก็ครึ่งครึ่งกหาปณะนะ ต่อมาก็เพิ่ม ด้วยการงานอันชอบโดยไม่แตะต้องอกุศลเลยสมควรจะกล่าวได้หรือไม่ว่าเป็นบุรุษผู้ฉลาดสมบูรณ์ด้วยความหมั่น อุบาสกตอบว่าสมควรกล่าวได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษในโลกนี้พึงยังทรัพย์2กหาปณะ3กหาปณะ4กหาปณะ5กหาปณะ6กหาปณะ7กหาปณะ8กหาปณะ9กหาปณะ10กหาปณะ20กหาปณะ30กหาปณะ40กหาปณะ100กหาปณะให้เกิดขึ้นทุกๆวันด้วยการงานอันชอบ โดยไม่แตะต้องอกุศลเลยสมควรจะกล่าวได้หรือไม่ว่าเป็นบุรุษผู้ฉลาดสมบูรณ์ด้วยความหมั่น อุบาสกตอบว่าสมควรกล่าวได้อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลายท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นเมื่อยังทรัพย์100กหาปณะ1,000กหาปณะให้เกิดขึ้น ทุกๆวัน เก็บทรัพย์ที่ตนได้แล้วได้แล้วไว้ เป็นผู้มีชีวิต100 ปี จะพึงประสบกองโภคสมบัติเป็นอันมากบ้างหรือหนอ อุบาสกตอบว่าพึงเป็นอย่างนั้นได้พระพุทธเจ้าข้า พระศาสดาตรัสว่าดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน บุรุษนั้นจะพึงเสวยความสุขโดยส่วนเดียวอยู่หนึ่งคืนหนึ่งวัน หรือกึ่งวันอันมีโภคสมบัติเป็นเหตุ มีโภคสมบัติเป็นแดนเกิด มีโภคสมบัติเป็นที่ตั้งบ้างหรือหนอ อุบาสกตอบว่าไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยพระพุทธเจ้าข้าพระศาสดาตรัสถามว่าข้อนั้นเป็นเพราะเหตุอะไร อุบาสกตอบว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะกามทั้งหลายเป็นของไม่เที่ยง เป็นของว่างเปล่า เป็นของหลอกลวง เป็นของมีความฉิบหายไปเป็นธรรมดา ศาสดาตรัสว่าดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย ส่วนสาวกของเราในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนอยู่ตลอด10 ปี พึงเป็นผู้เสวยความสุขโดยส่วนเดียวตลอด100 ปีก็มี หมื่นปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั่นแหละพึงเป็นสกทาคามีก็มี เป็นอนาคามีก็มี เป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย10 ปีจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยว ปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนตลอด9ปี8ปี7ปี6ปี5ปี4ปี3ปี2ปี1ปี พึงเป็นผู้เสวยความสุขโดยส่วนเดียวตลอด100ปีก็มีหมื่นปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแลพึงเป็นสกทาคามีก็มี พึงเป็นอนาคามีก็มีเป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย1ปีจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียร มีใจเด็ดเดี่ยว ปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนตลอด10 เดือน พึงเป็นผู้เสวยสุขโดยส่วนเดียวตลอด100ปีก็มี หมื่นปีก็มีแสนปีก็มี แต่สาวกของเรานั้นแลพึงเป็นสกทาคามีก็มี เป็นอนาคามีก็มีเป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย1 เดือนจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนตลอด9 เดือน8 เดือน7 เดือน6 เดือน5 เดือน4 เดือน3 เดือน2 เดือน1 เดือน กึ่งเดือน พึงเป็นผู้เสวยสุขโดยส่วนเดียวตลอด100 ปีก็มี หมื่นปีก็มีแสนปีก็มี แต่สาวกของเรานั้นแลพึงเป็นสกทาคามีก็มีเป็นอนาคามีก็มี เป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลายกึ่งเดือนจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยว ปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนตลอด10 คืน10 วัน พึงเป็นผู้เสวยสุขโดยส่วนเดียวตลอด100 ปีก็มี หมื่นปีก็มีแสนปีก็มีแต่สาวกของเรานั้นแหลพึงเป็นสกทาคามีก็มี เป็นอนาคามีก็มีเป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลาย10 คืน10 วันจงยกไว้ สาวกของเราในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยว ปฏิบัติตามที่เราพร่ำสอนตลอด9 คืน9 วัน8 คืน8 วัน7 คืน7 วัน6 คืน6 วัน5 คืน5 วัน4 คืน4 วัน3 คืน3 วัน2 คืน2 วัน1 คืน1 วัน พึงเป็นผู้เสวยสุขโดยส่วนเดียวตลอด100 ปีก็มีหมื่นปีก็มีแสนปีก็มี และสาวกของเรานั้นแหลพึงเป็นสกทาคามีก็มีเป็นอนาคามีก็มี เป็นโสดาบันปฏิบัติไม่ผิดก็มี ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะ ทั้งหลาย ไม่เป็นลาภของท่านเสียแล้ว ไม่เป็นลาภของท่านทั้งหลายเสียแล้ว ท่านทั้งหลายไม่ได้ดีแล้วที่ท่านทั้งหลายเมื่อชีวิตมีภัย เพราะความโศก มีภัยเพราะความตายอย่างนี้ บางคราวก็รักษาอุโบสถอันมีองค์8บางคราวก็ไม่รักษา อุบาสก กล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์เหล่านี้จักรักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จบสักกะสูตร พระอรรถกถาได้อธิบายสักกะสูตรไว้ ในคำของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ได้ตรัส ไว้ว่า ดูก่อนอุบาสกชาวสักกะทั้งหลายไม่เป็นลาภของท่าน ทั้งหลายเสียแล้วท่านทั้งหลายไม่ได้ดีเสียแล้ว ที่ท่านทั้งหลายเมื่อชีวิตมีภัยเพราะความโศกมีภัยเพราะความตายอยู่อย่างนี้บางคราวก็รักษาอุโบสถอันประกอบด้วยองค์8บางคราวก็ไม่ได้รักษาลาภก็ดีความดีก็ดีเนี่ย ที่พระพุทธเจ้า แสดงเนี่ย มันไม่ใช่ลาภอย่างที่เราเข้าใจกันนะ ไม่ใช่ลาภถูกลอตเตอรี่ ได้รับรางวัล โนเบลอะไรไม่ใช่นะ ไม่ใช่ได้ปัจจัยสี่มีเงินมี อาหารเครื่องนุ่งห่มดีๆไม่ใช่ แล้วก็ความดีก็เหมือนกันไม่ใช่ กลายเป็นอุโบสถศีล อุโบสถเนี่ยพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นลาภอันดีแล้วก็เป็นความดี ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าชีวิตของเราเนี่ยมันมีภัย เพราะความโศกมีภัยเพราะความตายอยู่ ความเศร้าเสียใจความ ตายมันมาถึงได้ตลอด ก็พระทักษาจึงบอกว่าโศกะสัพพเยแปลว่ามีภัยเพราะความโศก อันนี้ เราไม่ค่อยจะรู้สึกนะ ว่า ความเศร้าโศกเสียใจเนี่ยมันอยู่กับชีวิตเรา ตลอดเวลาพร้อมที่จะเกิดขึ้น พ่อจะตายแม่จะตาย ญาติทั้งหลายจะสูญเสีย หรือว่าภัยพิบัติจะเกิดแก่โภคทรัพย์ของเรา ความเศร้าโศกเนี่ยเกิดได้ด้วยเหตุ5ประการ มี วิบัติไปเพราะญาติตายเพราะญาติวิบัติหรือว่า โภคสมบัติวิบัติไปเพราะโรคที่จะ เข้ามาเบียดเบียนเอาแค่ทางกายก่อนนะ ยังไม่ต้องไปถึงวิบัติเพราะศีลวิบัติเศร้าโศกเพราะศีลวิบัติหรือว่าเศร้าโศกเพราะทิฏฐิความเห็นผิด เอาสามอย่างนี้ ก็มองไม่ค่อยออกแล้วแต่จริงๆมันมีอยู่ เดี๋ยวเราก็คงจะได้ข่าวแล้วว่า ญาติของเราคนนู้นตายไปซะแล้ว หรือว่าญาติของเราป่วยเจ็บก็ได้ตัวเราป่วยก็ได้ โภคสมบัติของเราพินาศไปก็ได้ อาตมาก็ได้พบกับ เพื่อนบางคนก็ บาดแตกสลายขาด ทั้งๆที่แต่ก่อนก็มีโภคสมบัติมาก อยู่บน กองแห่งความสุข ตามภาษาโลกเขาเดี๋ยวก็วินาศไป ยิ่งความตายแล้วยิ่งใกล้ชีวิตเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่เป็นเรื่องดีไม่เป็นเรื่องได้ลาภที่รักษาบ้างไม่รักษาบ้าง เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้รักษาอุโบสถเลยเนี่ยมันยิ่ง ไม่รู้จะพูดยังไงคือไม่มีลาภเลยนะ ไม่ได้ดีอะไรเลยชีวิต นั้นพระเจ้าจึงได้ตรัสเปรียบเทียบว่า ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนบุรุษในโลกนี้พึงยังทรัพย์กึ่งกหาปณะ ให้เกิดขึ้นทุกๆวันด้วยการงานอันชอบโดยไม่แตะต้องอกุศลเลยสมควรจะกล่าวได้หรือไม่ว่าเป็นบุรุษฉลาดสมบูรณ์ด้วยความหมั่น อธิบายคำนี้หน่อย ว่าบรรดาการงานทั้งหลายมีการไถการค้าขายเป็นต้นการงานอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ถึงกุศลใดๆเลยนะ พึงกหาปณะให้เกิดขึ้นไม่ให้เสียหายไปซึ่ง ทำได้ยากเหมือนกันนะ ไม่ใช่ง่ายนะ ทำเงินให้ได้มากโดยไม่แตะต้องอกุศลเลยเนี่ย พูดได้ไหมว่าเป็นผู้ฉลาด เป็นผู้ประกอบด้วยความขยันหมั่นเพียรก็ควรที่จะกล่าว ได้ว่าเป็นอย่างนั้น